မိတ်ဆွေတရားကကျွန်တော်လာပြီးတော့မြင်ထားပါတယ်။သူကဗာမြင်ထားတယ်ဆိုတော့ဒီကြက်ချာယောဂာမှာဒီကာကွယ်စေးလားရှိသလားဗော၊ကုပတ်စစ်မရှိဘူးလားဗော။ဒီနေ့ခိုင်းပါတော့ဒီဆေးဝါးတွေကအយ៉ាងပြတ်တဲနေပါပြီ။ဒီကြက်ချာယောဂာပဲဖြစ်ဖြစ်ဘို့တော့ဒီနောက်ပြီးတော့ဒီနယူကာစယ်ယောဂာပဲဖြစ်ဖြစ်ဗော။ဒီယောဂာတွေလည်းအကုန်လုံး ကူပတ်စက်ရေပုံနေပါပြီ။အရင်ကဆိုရင်တော့ဒီယောဂါတွေကဒီဘယ်ရင်ပုံချမ်းဖြစ်တဲ့ယောဂါတွေပေါ့။ဒီယောဂါတွေကအရင်ကတော့ကူပတ်စက်မရှိပါဘူး။အခုနောက်ပိုင်းမှာတော့ဒီဆေးဝါးတွေတိုးတက်လာတာနဲ့အမျှဒီကူပတ်စက်တွေကလေးပေါ်လာပါတယ်။ဒါကြောင့်ကျွန်တော်ဒီမိခွန်းကိုပြချပြရမယ်ဆိုရင်တော့ဒီကြဲကြာယောဂါမှာလည်းဒီကူပတ်စက်တွေရှိပါတယ်เนาะ။အခုကူပတ်စက်တွေပုံနေပါပြီ။ဒီနေ့အဲ့ဒီကြဲကြာယောဂါကူပတ်စက်အကြောင်းကိုကျွန်တော်ပြပြတော့မှာဖြစ်ပါတယ်။ เมม่ออนนนนววีีีีีีดดดดโโายจจจะปบทสำหรับเพื่อนๆที่มีไก่เป็นฝีด่างนะครับวันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ไวรุ่นตรุรกีมาแนะนำนะครับนะครับในชุดนี้เจ้าจ้ายกับเชนเดตั้งเชนเดรด้วยดีนาะมันเอตุรกีในงานท่องุงเจสิตรงยก็ไม่เสพเชมาเ ชุดนี้จะมียา2ตัวนะครับจะมีแบบกินแล้วก็แบบทานะครับตัวนี้นะครับแบบกินนะครับเราจะให้กินครั้งละ1เม็ดนะครับวันละสองครั้งเช้าเย็นนะครับส่วนตัวนี้เราจะใช้ทาในบริเวณที่มีตุ่มนะครับหรือมีแผลนะครับผมซึ่ง่่มเนนหตตแ ดังา้องเยเสียดีเสียก้ผู้บินเวดามนาชีเดนียาวยโก้ลงเบียบามเมเนี่ยครับฟีดันเนี่ยมันเป็นอะไรนะครับมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากเชื้อไวรัสครับเพื่อนเื่อที่มียุงนะครับเป็นพาหะนะครับสามารถติดต่อได้ทางบาดแผลนะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นการโดนจิกหรือโดนของมีคมหรืออะไรก็ตามที่ทําให้เกิดแผลนะครับซึ่งบางตัวเนี่ยนะครับมันโดนยุงกัดก็จริงนะครับแต่ว่าสภาพร่างกายมันเนี่ยสมบูรณ์นะครับ ก็คือมันจะมีทั้งกรณีที่โดนยุงกัดกับกรณีที่โดนยุงกัดแล้วก็ไม่เป็นนะครับไอ้พวกที่เป็นเนี่ยจะเป็นพวกที่มันมีบาดแผลนะครับพวกที่สภาพร่างกายอ่อนแอนะครับก็คืออย่างไอ้พวกที่มันมีแผลนะครับก็คือพวกนี้มันจะเป็นพวกที่ปุ่มคุ้มกันร่างกายบกพร่องนะครับทาให้มันรับเชื้อได้ง่ายนะครับแล้วพอโดนยุงกัดเนี่ยก็กลายเป็นว่ารับเชื้อไวรัสมานะครับวิธีป้องกัน ကျဲကျာယောဂါဆိုတာပါလေဗာကြောင့်ဖြစ်တာလေကျဲကျာယောဂါဆိုတာဘိုင်းရဲ့ကြောင့်ဖြစ်တာပါရှင်ကန်းနေတဆင်ကုဆဲနိုင်ပြီဒါရန်ဒါရှဲဥပမာထိုးဆိုင်ခါရတာအတော်အထက်ပျက်စီးနေထိခိုက်မိမ့်တာတွေကတဆင်ကုဆဲနိုင်ပါတယ်ရှင်ကြိုက်ခါရပင်မဲ့ကိုယ်ခန္ဓာကကောင်းပြီးကြာမာနေတဲ့ကျဲတွေမှာယောဂါမဖြစ်တာမျိုးလည်းရှိပါတယ် นาชีบีกูข้ามีใเรกูข้าสนอช่วนี่ในเรืเจ็ดเรื่อก็ร้อป่วนเลยนะจ๊าชยงไก่ข้ายาในเรื่องเพราะยับอกว่าเลขาชีบีอยอกกับฟีดาบาวิธีป้องกันนะครับก็มีอย่างเดียวครับก็คือต้องทําวัคซีนตั้งแต่ตอนที่มันยังเล็กนะครับอันนี้ก็สําหรับเ,เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ทําวัคซีนนะครับแล้วก็มีไก่เป็นฟีดาดนะครับผมนี่นะครับก็ลองใช้เป็นชุดนี้ดูนะครับราคาเพียง200บาทครับผม กาวยนี่ก็รอตะคุดแท้ပါပဲไอ้ห่าก็รอแจ็คเล่ห์တွေเงินเงินกระเท๊ะก็กาวยซิทိုးเป้ทาบโม่บะเป้กาวยซิไม่ทိုးยัดดิบ้เจ๊จ้าโยกะဖြစ်เน่တဲ့เงินเส้นတွေนี่เนะดิเหนยาบัตรันอส่งไล่ท่องกုံโง่ซ้อมตุ่งจี้နိုင်มาดิครับญาห้กเกบ่ะคงตักเปียวเปียดอ่าก็ดิเจ๊จ้าโยกะกุบัสเซ่โม่นอดิซี้ก็เจ๊จ้าโยกะดิဖြစ်ลุชิยะดิซินเนะต้มบี้รอคูบารุยะบะเล่ตู่อะ นํ้า뇨ปลาบ่เนาะตอสิยะพี่รอเล้งเซ่นํ้า뇨บ่เนาะทีนี้โก้มาแจจ้ายอดก็ဖြစ်နေเลยส่วนโหลชิยะดีดีเซ่โตมပြီးတော့กูปลายแล้วยาပါเลยครับญา